ค่ะ
และอย่าเล่นกับอานนท์
ถูกต้อง
อ่ะถามถึงพี่ออฟก่อนเลยวันนี้เป็นไงบ้างคะสำหรับโปรเจกต์นี้รอคอยมานาน
โอ้ <laughs> ใช่ครับแบบนานมากเลยก็รู้สึกแบบตื่นเต้นนะเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นการรอคอยที่แบบว่านานมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราพร้อมแล้วแหละที่จะต้องบวงสรวงแล้วก็แบบลุยกันอย่างแบบต่อไปนี้ก็จะลุยกันอย่างแบบว่าสุดใจนะฮะ
ไม่ขาดสายไม่ขาดสาย
ไม่ขาดสายครับก็ถึงเวลาของของซีรีส์สองเรื่องนี้แล้วนะครับก็จะลุยกั่นไปยาวๆวันนี้ก็ทำฤกษ์บวงสรวงก็ขอให้ทุกอย่างครับแบบว่ามีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วก็แบบเขาเรียกว่าไงอุปสรรคน้อยที่สุดนะครับ
ใช สาธ
สาธุ
ุ
อันในส่วนของการถ่ายทำก็ถ่ายทำไปแล้วสำหรับอย่าเล่นกับอานนท์เป็นไงบ้างคะอ่ะคุณชีวิน
<laughs> ดีอะไร
ก็ตอนนี้นะคะ เราถ่ายทำไปถึงครึ่งทางแล้ว แล้วก็เราก็จะอัดแบบอาทิตย์นี้เราก็อัดเรื่อยๆอะไรเงี้ยพอถ่ายทำอานนท์เสร็จปุ๊บเราก็จะถ่ายทำพิเศษต่อเลย
อืม
ใช่ ก็น่าจะได้ชมประมาณต้นปีหน้าแน่นอน ไม่เกิน ถ้าเกิดสมมติเกินกว่านี้จะสามปีละตั้งแต่เตรียมงานมันก็จะนานเกินไป
เออ มันจะเลื่อนแล้วเลื่อนอีก
เอ้ย อันนี้
มันไม่ <laughs> มันไม่เลื่อนแล้วเนาะมันไม่เลื่อนรอบนี้ไม่เลื่อนเนาะ
<laughs> ไม่เลื่อนแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือมีเตรียมตัวส่งทำห้องโพสเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่าถามถึงพี่ออฟละกันสำหรับกระแสเนอะการการเปลี่ยนตัวนักแสดงเอออันนี้อยากให้พี่ออฟพูดนิดนึง
ครับ โอ้ ตอนแรกก็ตื่นเต้นมากนะครับบอกว่าก่อนจะลงนี่คือแบบว่า <laughs> ลนลานมากแบบไม่ได้ตื่นเต้นอย่างนี้มานานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบรอลุ้นเหมือนกันว่าทุกคนจะเป็นยังไงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเสียงตอบรับออกมาแบบทุกคนแบบว่าดีใจกันเยอะมากแล้วก็รู้สึกแบบเราก็รู้สึกว่าโอเคมันเป็นสิ่งที่พวกเราก็แบบว่าคิดกันมาสักพักหนึ่งมากๆนะครับว่าเราจะแบบว่าปรับเป็นประมาณนี้เนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องแบบดำเนินต่อไปแล้วเราก็รู้สึกว่าน้องทั้งติวเตอร์และยิมอะครับก็เหมาะจริงๆกับตรงนี้นะครับเราก็แบบคุยกันแบบเนาะเราถามกันแบบเป็นยังไงยังไงค่อนข้างเยอะมากครับมันก็จริงๆเราก็แบบตอนแรกเราก็มีแบบคิดในหลายๆ choice เนาะแต่เราก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ติวเตอร์ยิมก็คือเหมาะจริงๆแล้วเราก็เราก็
อืม
based on แบบคนของเราบวกกับเหมาะจริงๆด้วยนะครับไม่ได้แบบไปทางใดทางหนึ่ง
อืม
อืมอืมณณตอนนี้เองทุกคนน่าจะเข้าใจกันหมดแล้วเนาะยังยังมีใครที่แบบเออยังติดค้างขุ่นืใจว่าเออไม่ได้อยากให้คนนี้มาแทนคนนี้เลย
ครับ ครับ อ ม ผม ผมว่าก็เป็นเรื่องธรรมดามันมันต้องมีอยู่แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่แบบทำใจตั้งแต่ตอนแรกที่ตัดสินใจอยู่แล้วครับแต่ว่าเราก็มันเป็นเรื่องของแบบนานาจิตตังอะเนาะแบบว่าใครคิดยังไงก็ได้หมดมันเป็นแบบสิทธิของเขาแต่สำหรับเราเองเรารู้แล้วล่ะว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดของเราเรามั่นใจในตรงนี้แล้วน้องๆเองด้วยแล้วก็รวมถึงทีมงานทุกคนนะครับเราก็อยากให้แบบทุกคนแบบเปิดใจนะครับคนที่แบบอาจจะยังแบบไม่เข้าใจก็เปิดใจให้น้องๆแล้วก็ให้ทีมงานทุกคนด้วยนะครับเพราะผมมั่นใจมากว่าน้องๆจะทำออกมาได้ดีแล้วก็รวมรวมถึงผมและทีมงานทุกคนน่ะจะแบบทำออกมาให้มันดีที่สุดนะครับแล้วก็รวมถึงแบบน้องจิมมี่ทอมมี่ด้วยก็จริงๆน้องก็ค่อนข้างแบบยินดีมากๆกับตรงนี้นะครับ
อืม อืม อืมอย่างอย่างล่าสุดเห็นจิมมี่ก็มาโพสต์บอ่กว่าเออส่งไม้ต่อให้ให้เพื่อนในสังกัด
ใช
ใช
แต่จ่ริง ๆแบบว่าอย่างกรณีนี้อะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ก็อยากขอความร่วมมือดีกว่าว่าเพราะว่าจริงๆแล้วแบบ
อืม
มันไม่มีใครแทนใครได้แล้วก็จริง
อืม
ๆ เราไม่อยากให้ถามแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าส่งความรู้สึกของน้องอะไรเงี้ยเนาะแบบเราเชื่อว่าทุกคนมีดีในแบบฉบับของตัวเองเนาะ
อืม
อ่า
ก็คือแบบว่า ก็ร่วมกันกับโปรเจกต์นี้โปรเจกต์ใหญ่ดีกว่า
อืม
ใช่
อ่ะในส่วนของพี่เจตกับน้องไม้อะยังไงคะอ่ะเรื่องนี้อ่ะพูดหน่อยเพราะว่าได้มาเล่นแล้วเออหลังจากคนก็รอคอยผลงานคู่เรามาสักพักหนึ่ง
เออ
ครับ ตอนที่คือมีการคุยคุยกันเนี่ยก็อ่าก็ก็มีการสอบถามหรือว่าถาม character กว่าที่แบบเราจะยอมรับว่าโอเคทำครับเล่นครับ ครับก็มีการปรึกษาทั้งจิมมี่พี่ทอม แล้วก็ทุกๆคนปรึกษากันหมดเลยฮะว่าแบบ
เออ
ยังไงแชร์กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วก็ได้ตรงนั้นมาด้วยครับ
อืม
อ่ะคุณติวเตอร์ว่าเวอร์ชันของเรามันจะแบบแตกต่างจากเวอร์ชันที่เขาทำไว้ไหมฮะ
เออผมว่าผมว่าผมน่าจะทำออกมาได้แบบฉบับเป็นน้องไม้ในเวอร์ชันติวเตอร์
ถ่ายไว้ เออ
เออ
อาจจะมีความแตกต่างแต่ก็ อยากให้ทุกคนรอติดตามครับผม
เออให้เปิดใจกันหน่อยเนาะ
นี่ตื่นเต้นแล้วนะ
ตื่นเต้นแล
นี่ตื่นเต้นเตรียม้ถ่ายแล้วนะ
ว
ตื่นเต้นแล้ว
ตื่นเต้นแล้วยังไม่เริ่มถ่ายหรอ
เอ้ย <laughs> ไม่ เพราะว่าอย่างนี้เราต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเรายังเริ่มถ่ายพี่เจตไม่ได้ เพราะว่าหลังจากที่เราสลับเอาอานนท์มาขึ้นก่อนพี่เจตอะบทพี่เจตทั้งหมดจะต้องโละทิ้ง
อืม อืม
และเขียนใหม่ทั้งหมดอะไรเงี้ยระหว่างเนี้ยน้องสองคนก็อยู่ในช่วงของการเวิร์กช็อป
อ่ะ
ส่วนของน้องยิมเนี่ยก็ได้มีถ่ายในเรื่องของอานนท์ไปแล้วบ้างอะไรอย่าง
อืม
ว่าต้องมีซีนในซีรีส์อยู่แล้ว
นี้ใช
จะต้อง
่
ครับ
มาพ่วงกันอยู่แล้ว
ใช่
ใช
ครับแต่เรามีการเขียนหมดทั้งทั้งหมดเลย
่ ใช่ทั้งอานนท์แล้วก็พี่เจตใหม่
ไม่หมดเลยเพราะเราต้องเปลี่ยนไทม์ไลน์การ on air ด้วยเพราะว่าเราต้อง on air แบบ อานนท์ก่อน
ใช่
อ่ะไปที่อานนท์บ้างค่ะอยากเล่นกับอานนท์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
กำลังจะได้ on air แล้วครึ่งทางแล้วหนู
ครึ่งทางแล้วครับ
ครับ
ก็
ก็เมื่อวานนี้ก็เพิ่งแบบว่า
ล่าสุดเลย
ใช่ครับเพิ่งถ่ายคิวที่ สิบเอ็ด ไปอะไรเงี้ยครับผมก็
เออ
สิบสอง
โอ้ยสิบสอง สิบสอง
คิวที่ไหน
ผม
ขอ
ยี่สิบเอ็ด
ผิดเอง
ไม่ขอโทษแทนน้องนะนอนช่วงนี้นอน
โทษทีครับ
ไม่มัน
น้อยครับ
นอนน้อย
เช้ามันเช้าเออ
ใช่ครับผม
จริง
เราเข้าใจได้
นั่นแหละครับผมก็เอ่อก็ตอนช่วงแรกก็อาจจะมีแบบว่าสะดุดบ้างกับการถ่ายทำอะไรเงี้ยด้วยเหตุสุดวิสัยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าช่วงนี้ก็คืออัดแบบบ่อยมากๆใช่
พรุ่งนี้ก็ออกกอง
ใช
ใช่พรุ่งนี้ก็มีออกกองครับผม
่ เออพอพูดแล้วก็โอเคสู้ครับ
ก็ก็เลย ก็ช่วงนี้เร่งเหมือนกับเร่งถ่ายเพื่อที่ทุกคนจะได้ได้รับชมในปีหน้าครับผมใช่ครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญอ่าพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเนี่ยนี้อ่าน้องสาวครับ
น้อง
น้องสาวเอื้อครับผม
น้องสาวน้องสาวเอื้อ
ยังไงคะหนูรับบทเป็นอะไรคะ
เป็นต้นข้าวค่ะน้องสาวพี่เอื้อน
อ่า
เออ
เออจะมาสร้างสีสันอย่าง
ได้
ใช
แน่นอน
่
น้องสาวผมสวยมากพูดเลย
เออ
จริง ๆ แล้วอย่างสองกับนอกจากสามนักแสดงสามคนเนี้ยก็ยังจะมีนักแสดงรับเชิญอีก
อ่ะฮะ
ครับใช่ครับ
มากมายเลยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเนาะว่ามีนักแสดงรุ่นให่ญ่ใครบ้างอะไรอย่างงี้
ใช และน้องโทมัสด้วย
ใช่อย่างน้องโท
ใช่
อ่าฝั่งนี้อีกหนึ่งท่านอะยังไงคะหนูเล่นเป็นอะไรคะ
มัส
อ่าก็ผมรับบทเป็นน้องกันนะครับเป็นรุ่นน้องในออฟฟิศก็
น่ารักน่ารัก
อุ้ยน่ารักเลย
ไม่น่ารักหรอครับ
คือบอกว่า น่ารักครับอ่ะหนูลองพูดสิไม่น่ารักเหรอครับ
เออ
น่ารักเหรอครับ
เออน่ารัก
น่ารัก
พูดบ้างเลยเว้ย
อยู่
เฮ้ย
เออ ได้ไหม
ไม่เป็นไร
อ่ะคุณถามถามถึงคุณชีวินบ้างในเรื่องของการกำกับมันมันยากมันยากง่ายยังไงกับการที่แบบอ่ะมันมันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนหลายๆอย่างเนอะเปลี่ยนบทเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ด้วย
จริงๆเราต้องบอกเลยว่าค่อนข้างยากมากๆ เพราะว่ามันเหมือนเราเราวิ่งไปแล้วชนกลับแล้วเริ่มนับนับใหม่อีกแล้วหลาย ๆ รอบอะไรอย่างเงี้ย
รับใหม่จริงๆ
แล้วคือหมายถึงว่าเราทิ้งบทไปหลายฉบับมากๆอะไรเงี้ยแล้วเวอร์ชันที่เรารู้สึกว่าเราเอามาถ่ายทำเป็นเวอร์ชันที่ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็อยู่ในข้อจำกัดที่ดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เอาจริง ๆ เรารู้สึกว่าการแสดงของทุกคนพัฒนาขึ้นเยอะมากๆแล้วก็เออทุกคนเป็นตัวละครได้แบบได้น่าติดตามมากๆอะไรเงี้ยในส่วนของเราในการกำกับอะไรเงี้ยก็มีปรึกษาทางพี่ออฟตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็มีการแบบว่าเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในรูปแบบในแต่ละในโลเพื่อให้มันแบบว่าดีที่สุดณตอนนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามผลงานชิ้นนี้มากๆอะไรเงี้ยรอมานานแล้วแล้วก็อีกนิดเดียวได้ดูแล้วแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าตอนนั้นแอร์ไม่ดูจะทุบนะ
ดูทุกคนเอออ่ะพี่อ๊อฟจ๋าอ่ะสุดท้ายหน่อยว่าจะได้ชมกันเมื่อไหร่อะคะ
<laughs> อ๋อ ตอนนี้เราขอวางเป็นแบบคร่าวๆก่อนเนาะ เพราะว่า
ปีหน้า
ปีหน้าแน่นอนต้นปีเพราะว่าเราเราจริงๆเราก็กะให้อยู่ในแบบต้นปีจริงๆ
ปีหน้าดูเออต้นปีเนาะ
เพราะว่า
quarter แรก
เออ quarter แรก
เออ
กลัวคำว่า quarter มากตอนนี้
ไม่ quarter มันแยกระยะเวลาสามเดือนไง
ได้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 
สามเดือนแรก
ก็จะให้เร็วที่สุดดีกว่าในต้นปีหน้านะครับ ยังไงก็คงเป็นเรื่องแรกของทางมันดีในปีหน้าแน่นอนนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ
คาดว่าคงไม่มีอะไรมาทำให้เลื่อนแล้วเนาะ
สาธุวันนี้บวงสรวงแล้วครับ คิดว่าไม่มีนะฮะ
อยากให้ทุกอย่างบวงสรวงมานานมาก
ใช่ครับ น้องสาธุแล้ว
สาธุครับ
อันนี้มีดิวช่องอะไรอย่างนี้หรือยังคะ
ตอนนี้มีคุยคุยอยู่ครับ มีคุยคุยอยู่ ก็คือช่องทางการ on air ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในช่วงเจรจาครับว่าตรงไหนที่จะเป็นแบบทางที่เหมาะสมที่สุดนะครับ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามอีกทีเพราะว่าตอนนี้ก็แบบพยายามแบบหาที่แบบเขาเรียกว่าไง
เอางี้ช่องทางไหนดูง่ายสุด ให้เงินเยอะสุด ก็ติดต่อมาได้เลย
ไม่เกี่ยวที่เงิน
เอ้ย
เออ
มาดีเวิร์คเขาไม่สนใจเงินอยู่แล้วนะ
อะไรนะอะไรนะ ก็ลงยูทูบไปเลยสิคะเออ
สนใจบ้างก็ได้ ครับ
เอออ่ะโอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์น้องต่อเนาะครับโอเค